เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะคุยกันพบปะสังสรรค์กับพี่น้องครับส่งต่อผลงานเพลงเย็ดไล่อีกสามผลงานเพลงกันแล้วกันครับ ตัวสาอ้ายสีเสือ สังคนตะแหล ลงมัก แล้วก็มักเมียเขา <laughs> ขอเสียงเมียเขาดังๆจังหน่อยนะ อยู่น้ำกันจนสอดแจ้งจางปางเด้อเมื่ออื่นวันเสาร์ครับอ่ะ ตัวสาอ้ายสีเสือมอบให้ผู้ที่มาขีดตัวเด้อ วันนี้วันแห่งความรักครับขอมอบความสุขความบันเทิงให้พี่น้องชาวลพบุรีทุกท่านกันแล้วกันนะครับจากใจกับผมสอท่อหนึ่งผ้ามวลครับ อ้าว ต้องลุกขึ้นฟ้อนเด้ออย่านั่งตบมือซื่อๆเด้อเขาเอิ้นคนย่านผัวตัวน่ะ <laughs> ลาตัวเลยเถิงห่างใจร้าย และเธอตัวบ่พอตาย ดอกเด้อายเนี่ยเจ็บมา และเจ็บกระซังสิอดสาใจสั่งนางให้เสือเจ้า ทุกคำเบาโอ้ยย้อนหักแหง แล้วฟ้าดินของบ่กันแกล้ง ให้ใจทุกข์เสมอไป ลาน้องสาว เศร้าอยากตัวย้ำไหน บอกเพลงชาย นี่เด้อน้อง โจ้ ลูกคุณน้องน้ำมูกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวไอ้จักเจ้าใด ยังเห็นจังจังก็ยังหาทางแก้ตัวทั้งที่รู้เห็นอยู่ชั่วชั่วเธอออกตัวบอกอายไม่ใช่ความจริง ทุกทุกสิ่งหลายคราเรื่องเราสองคนที่ยอมทนเพราะคนหัวใจมันร้ายรู้บ้างไหมว่าทำไมถึงยอมเจ็บหนักการอกหักยังไม่พอลองยอมเสมอ เจ็บ เธอทำไมมันเจ็บในไหนใจอ้ายนอเธอทำไมมันเจ็บไปไหนใจอ้ายนอตัวกันเป็นการเพียงเป็นเข้ามาอยู่ตั้งนานก็บอกว่าบ่มีหยังว่านักมาก็ยัง ไปกับเขาตาทั้งทองเอียงแต่ได้เลี้ยวเห็นมองคนนั้นพากันไปเที่ยวตาเดียวก็รู้ว่าเธอนั้นคงหา อ่ะ ครับผมอ่ะ ตัวสา ไอ้ก็ที่ยอมเธอว่ารักมากเหลือจะเชื่อถ้าเธอคงใจมีคำว่ารักเป็นแรงทางไปให้อภัยอยากหลอกเพื่อนตามสบายกลัวบาปไหน หัวใจคงพอเอ้ย บ่ปล่อยเธอเศร้าตัวอายบ่ปล่อยเธอเศร้าตัวอายไม่นานไปไหนก็ยังคงคือเก่าผู้ก็เอาที่ว่าหัวกระสัง จำไว้จำไม่เป็นรักไม่เป็นว่ารักมากไป สงสารหัวใจเจ้าของเอง เจ้าของ เด้ อ่ะ ตัวสายที่เสื้อทางผลงานเพลงต่อไปสักคนต่อแหล อ่า ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว สุดยอด ขอบคุณครับ ตอแล ใจมันแปล ง่ายๆ รอบรวมมาแล้วมากมายที่นี้เป็นชายที่ที่ไหลน้อยเฮ้ สั่งคนก็แล้วดอกแม่คนที่รักคนตัวที่รักว่ารักพาใจมากตายจริงๆตายจริงๆจะไม่แยกกันเพื่อนเชื่อกัน ก็แลกี่คนเฮ้ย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  จงใจสร้างเพราะเป็นคนทั้งสิ่งใดจะแต่จงใจสร้างเพราะเป็นคนทั้งสิ่งใดจะแต่ก็ยังจำที่ใดใจที่ก็ดังนี้นางบอกยิงคนเพ่ไม่บอลแต่มาคือตัวนางสร้างก็แลแท้ ใจ พันแปร เป็นเหตุ เชื่อเธอฉันเลยตอนตั้งเรียนเป็นห่วงใจเห็นโดยไม่สังลากัน บอกว่าฉันสั่งเธอเห็นฉันเป็นดังเป็นสองเท้า คู่ที่เชาคู่นี้เขาก็ทิ้งไปก่อน เธอฉันตามไม่ทันปวดหัวทั้งวันเพราะคนต่อ และเจ็บ เป็นคนแพ้ขนาดนักไปแห้งเสียก็ห่วงเป็นคนแพ้ขนาดนักไปแห้งเสียก็ห่วงหลวงก็ไปออกไหนสั่งเจ้าอีนี่เศร้าอันนี้สร้างของมันใจมันใช้ขึ้นบ้านอยู่มีทางแก่ อ้าว ผู้หญิงตะแลอีอ้อยแอเล่นลงมาที ผู้ชายคนไหนจะบ่ได้ฟังกับหล่อนสมองของเธอหนักกว่าจราจรชวนกันวันรถวิ่งมาลายทาง ตั้งแต่ละวันรถวิ่งมาลายทางเจ้า ฮึบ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 อ้าว มันนี้ยังก็จะสอดแจ้งจังบางก็แล้วกันเด้ออ้าว อ้าว มักเมียเขามักเมียเขาขอเสียงเมียเขาหน่อยเด้อ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เสียงมาแล้ว เฮ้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  ว่าเดินยืนมองจับจับใจ เมียใครเดินมาที่หน้าสนปากที่กลางสวยสางเอวเก่ง กินกันพี่แน่ ตะลึงมองโมนโดนมาตั้งหลายปีอ้าว ไม่มีสาวได้หน้าเสีย ปากที่กลางสวยสางเอวเก่งพอลงเซ็งว่าจะเป็นเมียเขาเชื่อ ไม่อยากบอก อยากมองให้คนเขาซาแต่หัวใจนั้น กำลังจำกำลังมวนติดอ่อนตอนอ่อนตอนก่อนมาก็เมียเขาแต่ว่าคนสำเท่าเขาบ่ได้พอ เล่นไปไปลำสำนักอาทิตย์ยาว หัวใจเต็มที่มาบัดนี้เทกันเฮา ฮักเมียเขาแล้วก็ไม่สั่งนอนอ้างว่างดอนยามเดียวได้ ยินจะเล่าได้เมาและเจริญอะไร สาวจังได้มาสนใจต้องเมีย กินแต่เหล้า แต่เหล้าเพราะว่าเวลาบวงหลวงมาเพราะช้ำนี่ไปหลงสู่ ผู้สาวบ้าบอน บ้าบอนจะเป็นห้ามันแล้วเลยคนจังไรคือผมที่บ้านที่อ่านเป็นอย่างบ่ยาน บ่ยานทั้งคนจนในเมียจะไม่ห่างเป็นสู่เป็นอย่างนอกบ่เจอกัน คิดอำลำจากสีเติม แต่เมียเขา วาสนาคนเอา หากเมียเขา บ่หลายเวน เฮ้เฮ้เฮ้นี่ตีเมียเขาอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือครับ ผู้ใดปรบมือถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากทุกท่านด้วยนะครับผมให้ได้ขึ้นไปยี่สิบเท่าพันทวีครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ จัดให้ทันทีครับ ขอบพระคุณครับเนี่ยพูดจากับพี่น้องอย่างเป็นทางการจะน้อยหนึ่งก็แล้วกันครับกราบนมัสการครับ กราบนมัสการครับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณนะครับ เจ้าอาวาสวัดเขาพระงามด้วยนะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานครับเจอกับทีมงานการแสดงเพชรเมืองชัยมารับใช้พี่น้องเป็นปีที่สองขอบคุณหลายๆครับ สำหรับ คำขึ้นนี้นะครับผมเป็นปีที่สองติดต่อกันนะครับที่มารับใช้พี่น้องพี่น้องแฟนเพลงที่เคารพครับพี่น้องเบิงเพชรเมืองชัยแล้ว พี่น้องจะเอาไปเปรียบเทียบกับหมอลำราคาสามแสนเพิ่นเด้อ อันนี้แสนกว่าบาทครับพี่น้อง นะครับอันกว่าบาทแสนกว่าบาทบ่แพง จ้างบ่จ้างกับมาว่าแต่ลูกสาวเจ้าภาพงามเนาะ <laughs> นะครับวันนี้ มาทำการแสดงสอดแจ้งแจ้งฟังให้พี่น้องในมวลในเซิร์นกันนะครับต้องขอบพระคุณท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเจ้าที่ฝ่ายปกครองท่านกำนันนะครับท่านผู้ใหญ่ทุกหมู่ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกแรงเชียร์แรงใจพี่น้องชาวลพบุรีนะครับที่มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานการแสดงของเพชรเมืองชัยในค่ำคืนนี้นะครับทำการแสดงเมื่อนี้ครับกับผมสอทอหนึ่งอนุรุดงทองนะครับบางคนบางท่านอาจจะได้ถ่ายคลิปวิดีโอไปพร้อมนะครับอาจจะออกซื้อไปหรือไล่สดไปก็ต้องขอออกตัวน้ำเด้อนะครับเพราะอยู่ในห่วงของการเลือกตั้งเทศบาลทั่วประเทศหนึ่งร้อยแปดสิบวันครับเมื่อนี้กับผมมาทำหน้าที่นะครับศิลปินนะครับบ่ได้มาทำหน้าที่ของเป็นนักการเมืองนะครับถ้าเกิดมีการลองเรียนอย่างมากอะพี่น้องเป็นพยานให้เด้อ <laughs> ต้องขอบพระคุณหลายๆนะครับพี่น้องเจ้าลพบุรีทุกท่านมายังไหนอบอุ่นยามนั้นนะครับปีหน้าอยากมามาอีกเป็นปีที่สามนะครับฝากตนฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านเจ้าคุณนะครับผมเจ้าวาดวัดเขาพระงามแล้วก็พี่น้องบ้านเขาพระงามทุกท่านด้วยนะครับอ่ะก่อนจะคุยกันต่อเมื่อนี้สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรักจัดให้ตามคำขอก่อนเลยก็แล้วกันครับ